สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลใน ThaiNews ออนไลน์นะครับ กระแสดราม่าแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นอย่างหนักในวงการ OnlyFans ตอนนี้นะครับ คือกรณีที่ทางเดียร์ลองนะครับ หนึ่งในเขาเรียกว่า Sex Creator นะครับที่ทำคอนเทนต์ใน OnlyFans นะครับ เป็นคอนเทนต์ สิบแปด บวกที่เป็นการออกแนวเซ็กซี่โป๊เปลือยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นดราม่าล่าสุดก็คือกรณีที่หลายคน เห็นคลิปที่ถูกดูดออกมานะครับ ซึ่งคลิปคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปการทำ oral sex นะครับ การทำ oral sex ซึ่งคนที่จะเห็นได้ต้องเป็นคนที่ subscribe เสียเงินใน OnlyFans ให้กับเดียร์ลอง ซึ่งคลิปมันถูกดูดออกมาคล้ายๆกับเคสของน้องไข่เน่า ในอดีตที่ผ่านมาที่ถูกดูดคลิปออกมาจาก OnlyFans จนคลิปเนี่ยว่อนเน็ตว่อนโซเชียลไปหมดนะครับ และเป็นผลที่ทำให้ทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยจับกุม น้องไข่เน่าแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะนี้เดียร์ลองกำลังเป็นแบบนั้นครับ ถูกดูดคลิปมาเผยแพร่เหมือนกัน แต่ชาวเน็ตบางส่วนแล้วก็เสียงแตกกันนะครับ มองในหลายแง่หลายมุมบางคนบอกว่าเป็นความผิดใคร ประเด็นแรกคือความผิดคนที่ไปสมัคร subscribe เสียเงินให้เขาแล้วไปดูดคลิปเขามาเผยแพร่ต่อในโลกโซเชียล บางคนก็บอกว่าความผิดของเดียร์ลอง ถ้าเดินสายนี้แล้วต้องรับให้ได้ เพราะว่าคนไปดูดมันมีอยู่แล้ว เขาก็มองกันในแง่มุม ล่าสุดครับเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวเอาไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทางพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผบชนเปิดเผยถึงเรื่องนี้ครับ เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าขอตรวจสอบก่อนว่ามีการเข้าข่ายความผิดใดบ้างครับ หากตรวจสอบพบความผิดเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียกตัวทั้งคนที่โพสต์เผยแพร่มาดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมด ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่ามีการติดต่อไปสัมภาษณ์เดียร์ลองแล้วครับ แต่ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยแจ้งว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการเครียดมากครับ หลังจากที่คลิปเนี่ยมันหลุดออกไปและเผยแพร่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต จึงยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นในตอนนี้นะครับ แน่นอนครับ จริงๆ เดียร์ลองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสตรีมเมอร์มาก่อน มีชื่อเสียงในวงการสตรีมเมอร์เกมมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็น เสียงดีนะครับ มีอยู่ทำคอนเทนต์ใน YouTube เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วก็มาวงการสตรีมเมอร์จนล่าสุดเนี่ยแฟนคลับคุณเดียร์ลองเองก็ยังช็อกเหมือนกัน บางคนบอกไม่ทราบมาก่อนว่าเธอเนี่ยไปเป็น sex creator ใน OnlyFans ด้วย และจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคลิปมันอยู่ในเน็ตเยอะมากนะครับ ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ขณะที่ก็ตามหาว่าเป็นความผิดใคร อย่างที่ผมบอกว่าสองแง่มุม มุมแรกก็บอกว่าเป็นความผิดของคนที่ไป subscribe เดียร์ลองใน OnlyFans แล้วไป ดูดคลิปมาปล่อยต่อ ซึ่ง มันไม่ถูกต้อง หลายคนก็บอกบางคนก็บอกว่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละ คนที่ไปดูดต่อทำไมหลายคนก็ทำคอนเทนต์แล้วก็โดนดูดมา เขาก็ยังรับได้ แต่ทำไมกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่เกิดขึ้นแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวตำรวจเขากำลังตรวจสอบเรื่องนี้แล้วครับ หากมีความผิดเนี่ยก็ คาดว่าน่าจะโดนเหมือนน้องไข่เน่าด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าทางตำรวจไซเบอร์เขาจะว่าอย่างไงกำลังตรวจสอบหาความผิดอยู่นะครับ ข่าวไวทีนิวครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ